ขอกันเข้ามาเยอะเลยนะครับผมนมชมพูหรือว่านมเย็นนะครับ สูตร ห้า ลิตร วันนี้พี่บิ๊กจัดให้เลยครับผมชงใส่เหยือกชงใส่โหลหรือว่าชงใส่ขวดได้หมดครับก่อนที่จะไปรับชมพี่บิ๊กก็ฝากกดติดตามนะครับแชร์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บิ๊กหน่อยนะครับไปดูกันเลยสูตรนี้เป็นสูตร ห้า ลิตรนะครับแต่พี่บิ๊กจะทำครึ่งหนึ่งนะครับผมก็คือ สองจุดห้า ลิตรนะครับใครที่จะทำ ห้า ลิตรให้คูณสองของปริมาณเข้าไปได้เลยนะครับผมใส่น้ำสะอาดลงไป สองจุดห้า ลิตรครับจากนั้นก็ต้มให้น้ำเดือดจัดเลยนะครับ สูตรวันนี้เราทำเป็นนมเย็นหรือนมชมพูนะครับพี่บิ๊กจะไม่ใส่ครีมเทียมนะครับจะใส่เป็นนมผง สองร้อย กรัมครับผมแล้วก็เกลือป่นครึ่งช้อนชาครับจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันละลายดีเลยใส่น้ำแดงของเฮลซ์บลูบอยลงไป หกร้อยสามสิบ กรัมครับผม แล้วก็นมข้นหวานของคาร์เนชั่น สามร้อยสามสิบ กรัม ตามด้วยนมข้นจืดของคาร์เนชั่นที่มีรูปไข่เจียวอยู่หน้ากระป๋องหรือว่าหน้าถุงนะครับ สี่ร้อย กรัมครับผม จากนั้นก็ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลย ก็จะได้แล้วนะครับ นมชมพูหรือว่านมเย็นของเรานะครับผม ใครจะชงใส่เหยือกหรือว่าชงใส่ขวดก็ได้นะครับ อยากให้พี่บิ๊กแจกเมนูอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ